อ้างคนใกล้ตัวนิวเคลียร์เพชรจ้าพูดแบบนี้หลังถูกจับตาเตียงหัก ยังไม่ move on จากเรื่องราวของคู่รักนิวเคลียร์เพชรจ้าที่ก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตสงสัยว่าทั้งคู่นั้นเลิกกันหรือไม่ทำไมไม่ค่อยเห็นโมเมนต์คู่แบบแต่ก่อนจนกระทั่งเพชรจ้าโพสต์คลิปลูกชายเล่นสระน้ำโดยมีนิวเคลียร์ก็นั่งอยู่ข้างๆเล่นอยู่ด้วยไม่ห่างเหมือนทุกอย่างจะจบลงสยบข่าวรักร้าวไปได้แต่ไม่ได้เมื่อจู่ๆโพสต์ล่าสุดของนิวเคลียร์เจอชาวเน็ตถล่มถามถึงสถานะกับเพชรจ้าอยากทราบว่าเลิกกันจริงหรือไม่ล่าสุดเพจเจ๊มอย108ได้โพสต์ข้อความพร้อมแนบรูปภาพข้อความที่มีข้อความหนึ่งอ้างว่าได้รับข่าวสารมาจากคนใกล้ตัวพวกเขาระบุว่าเลิกแล้วจริงคนใกล้ตัวเป็นคน confirm มาเลยแต่ที่ยังอยู่ด้วยกันเพราะลูกที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันเห็นคนใกล้ตัวบอกว่าเลิกกันตั้งแต่หลังปีใหม่ที่ผ่านมาแยกห้องนอนสลับวันนอนกับลูกใช้ชีวิตเหมือนพี่น้องและคนในครอบครัวแต่ไม่ใช่สถานะสามีภรรยาเสียดายมากๆซึ่งเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนั้นก็รอฟังจากปากนิวเคลียร์และเพชรจ้าเองดีกว่าจ้า